สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ วันฉัตรมงคล เป็นวันคล้ายวันบรมราชาภิเษก หากอธิบายอย่างเข้าใจง่าย นั่นคือวันที่พระมหากษัตริย์ขึ้นครองราชย์โดยสมบูรณ์นั่นเองค่ะ แล้วมีหนังสือเกี่ยวกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเล่มใดบ้างที่น่าสนใจ วันนี้พี่พร้อมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในเอกสารต่างประเทศ โดยมีคุณศุกลรัตน์ ธาราศักดิ์ และคุณประภัชกร ศรีบุญเรืองเป็นบรรณาธิการค่ะ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นโบราณราชพิธีที่มีความสำคัญยิ่ง ผู้ขึ้นครองราชสมบัติจะต้องกระทำเพื่อความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ ซึ่งลักษณะการพระราชพิธีในแต่ละสมัยจะแตกต่างกันออกไป โดยหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมเรื่องราวที่ชาวต่างชาติบันทึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีสามพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งประกอบด้วยเอกสารทั้งหมด แปด ชุด หนึ่งในนั้นเป็นบทความจากหมอบัตเรย์ มิชชันนารีชาวอเมริกัน ผู้เป็นบรรณาธิการของหนังสือ Bangkok Calendar ได้รวบรวมจากหนังสือพิมพ์ Bangkok Daily Advertiser ฉบับวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด หรือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ และได้นำมาพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือ Bangkok Calendar บทความทั้งสามเรื่องนี้ได้บรรยายถึงเหตุการณ์และบรรยากาศในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจากความทรงจำของชาวต่างชาติที่ได้รับเชิญมาร่วมพระราชพิธี นับตั้งแต่พิธีสรงพระมุรธาภิเษกไปจนถึงพิธีเสด็จออกรับราชสมบัติ ณ ท้องพระโรงพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย บางเหตุการณ์ที่ปรากฏในบทความดังกล่าว เช่น การยิงพลุฉลองโดยเรือรบไทยและอังกฤษ ได้มีการบรรยายให้เห็นภาพโดยละเอียด ซึ่งไม่พบว่ามีการบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารไทย จึงนับได้ว่าเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่จะช่วยอธิบายเรื่องราวในอดีตแห่งสยามประเทศได้แจ่มชัดขึ้น ทั้งยังได้รับรู้ความเห็นและมุมมองของชาวต่างชาติในเหตุการณ์ครั้งนั้น อันจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ในช่วงยุคเริ่มต้นของการเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตก สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำในยุคอวสานกรุงศรีไม่เคยเสื่อมโดยคุณสุเนศ ชุตินทรานนท์เป็นบรรณาธิการค่ะ หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมเกร็ดทางประวัติศาสตร์ในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายไว้อย่างอัดแน่น โดยมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างราชประเพณีสมัยอยุธยาตอนปลาย กรณีศึกษาพระราชพิธีราชาภิเษก ซึ่งจะกล่าวเฉพาะการเสด็จขึ้นครองราชสมบัติของพระมหากษัตริย์ราชวงศ์บ้านพลูหลวงทั้งหกพระองค์ ที่มักมีความไม่ปกติเมื่อเปลี่ยนแผ่นดิน มีผลกระทบต่อการประกอบราชพิธีราชาภิเษกด้วย เกร็ดที่น่าสนใจและข้อสังเกตการเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ และพระราชพิธีราชาภิเษกในสมัยราชวงศ์บ้านพลูหลวง ยกตัวอย่างเช่น สมเด็จพระเพทราชา ทรงยึดพระราชอำนาจหลังจากสิ้นรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่เมื่อทรงปราบดาภิเษกโปรดให้จัดการพระราชพิธีราชาภิเษกตามอย่างพระราชพิธีครั้งสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง มีข้อควรพิจารณาว่าอาจเป็นเพราะทรงยกย่องพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งมีลักษณะของความเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีพระเดชานุภาพ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ยังมีเรื่องราวที่น่ารู้สอดแทรกอยู่มากมาย มาร่วมค้นหาคำตอบของประวัติศาสตร์ผ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจ และมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุกและได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปเสาะหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ